กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกันทุกท่านนะครับหลังจากที่ผมทำคลิปพระเหรียญเริ่มต้นของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงไปนะครับก็ค่อนข้างมีคนสอบถามกันมาจำนวนหนึ่งนะครับว่ามีเหรียญรุ่นไหนอีกบ้างที่เป็นเหรียญของหลวงพ่อสุดแล้วก็ราคายังไม่แพงช่วยแนะนำให้หน่อยวันนี้ผมก็เลยจะนำเหรียญของท่านมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่รุ่นเดิมนะครับที่เคยรีวิวไปรุ่นนี้จะเป็นเหรียญที่ออกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับชื่อรุ่นเป็นทางการของรุ่นนี้ก็คือเมืองทองลาภผลภูลทวีครับหน้าตาลักษณะเหรียญจะเป็นประมาณนี้นะครับจะเป็นเหรียญรูปทรงหยดน้ำนะครับซึ่งเหรียญหยดน้ำเนี่ยเขาจะมีการจัดสร้างด้วยกันสองแบบนะครับก็คือแบบนี้นะครับนะที่เป็นลาภผลภูลทวีแล้วก็แบบนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะรีวิวเหรียญนี้กันนะครับแต่ครั้งนี้ขอเอาเหรียญนี้ก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาแกะดูองค์พระไปพร้อมกันนะครับนะนี่ แกะให้ดูนะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญที่บอกเลยว่าราคาการเล่นหาเนี่ย สวยๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมยังไม่แพงนะครับต่อให้เป็นผิวแบบแชมป์ๆแบบนี้เลยก็ถือว่ายังไม่แพงนะครับเรทราคาการเล่นหาเนี่ยอยู่ในเรทพันกว่าบาทเท่านั้นนะครับไม่เกิน สองพัน บาทนะครับรุ่นนี้นะครับจัดสร้างด้วยกันทั้งหมดเฉพาะแค่เนื้อทองแดงเท่านั้นนะครับถ้ามีเนื้ออื่นเนื้อนวะเนื้อเงินเนื้อทองคำเนี่ยถือว่าเก๊เลยนะครับเนื้อทองแดงเนี่ยจัดสร้างอยู่ที่ประมาณ สามพัน เหรียญนะครับโดยรุ่นนี้นะครับก็จะปลุกเสกด้วยกันถึงห้าวาระโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานนะครับอนุญาตให้มูลนิธิคุ้มเกล้านะครับจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับเพื่อหารายได้ในการสร้างโรงพยาบาลภูมิพลนั่นเองโดยพิธีพุทธาภิเษกนะครับก็ถือว่าเป็นพิธีใหญ่เชิญเกจิทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดท่านมาร่วมปลุกเสกแต่ผมก็จะยกตัวอย่างสักประมาณ ห้าถึงหก ท่านนะครับที่เป็นเกจิชื่อดังมาให้ทราบแล้วกันท่านแรกนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับท่านที่สองก็จะเป็นหลวงปู่แก้ววัดช่องลมท่านที่สามหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีท่านที่สี่นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมท่านที่ห้าหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสท่านที่หกหลวงพ่อกีวัดหูช้างท่านที่เจ็ดหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองท่านที่แปดนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีอันนี้ก็จะเป็นเกจิเบื้องต้นนะครับที่ผมกล่าวมานะครับความจริงมีเยอะมากกว่านี้นะครับถึงหนึ่งร้อยแปดท่านด้วยกันแต่ถ้าพูดหมดนี้ก็คลิปน่าจะยาวพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็จะขอกล่าวถึงแค่เกจิหลักๆแล้วกันนะครับพิมพ์พระเหรียญของเขานะครับแน่นอนนะครับเป็นพิมพ์หยดน้ำนะครับบริเวณด้านบนจะมีคำว่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงมีใบหน้าของหลวงพ่อสุดนี่ครับอยู่ตรงบริเวณกึ่งกลางและก็ที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือจะมีเสือเพ่นอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับด้านหลังเหรียญนะครับก็จะมีการใช้ยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับหรือก็คือนะโมพุทธายะนั่นเองแล้วก็จะมีคำว่าลาภผลภูลทวีแบบนี้นะครับแล้วชื่อรุ่นที่เป็นทางการนะครับนะจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นคำว่ารุ่นเมืองทองสอง ห้าสองสอง โอเคเดี๋ยวเรามาตีกล้องดูใบหน้ากันหน่อยนะครับใบหน้าพระเหรียญก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะกรรมวิธีในการสร้างก็จะเป็นแกะบล็อกสดนะครับแล้วก็จะมีเสือเพ่นตรงบริเวณนี้นะครับบริเวณโดยรอบก็จะเป็นลายกระหนกก็จะค่อนข้างคมชัดเป็นอย่างมากนะครับพื้นเหรียญนะครับธรรมชาติเนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนเห็นไหมเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับนะตามพื้นเหรียญนะครับแล้วก็ลายกระหนกเนี่ยจะต้องคมชัดนะครับในกรณีที่เหรียญไม่ได้ผ่านการใช้มามากนะครับนะเหรียญนี้ก็ไม่ได้ผ่านการใช้นะครับก็จะมองเห็นได้ง่ายนะครับตามนี้นะครับท่านผู้ชมผิวรมดำเนี่ยก็จะตรงยุคเลยนะครับนะปี สองสอง ผิวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับให้ดูบริเวณด้านหลังกันท่านผู้ชมเห็นไหมตัวหนังสือของเขาจะเป็นรังผึ้งแน่นอนนะครับว่ากรรมวิธีแกะบล็อกเนี่ยก็จะมาจากการกัดด้วยน้ำกรดนะครับอย่างที่เราทราบกันดีเลยนะครับนี่ครับสวยมากเลยนะครับผิวเดิมๆนะครับนะสวยแชมป์เลยนะครับแล้วก็ให้ดูด้านข้างกันฉีกขาดเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเต็มใบเลยนะครับนะอันนี้คือเครื่องมือการตัดในยุคนั้นนะครับก็จะไม่ได้ตัดสุดนะครับแต่ถ้ามีเหรียญไหนตัดสุดเนี่ยเหรียญนั้นจะเป็นเหรียญเก๊หรือเปล่าก็ไม่เชิงนะครับเหรียญที่ตัดสุดเลยเนี่ยก็มีเหมือนกันนะถ้าเป็นในกรณีที่ปั๊มเป็นเหรียญแรกๆเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ตัวตัดเนี่ยจะตัดสุดเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นจุดพิจารณาเล็กน้อยแล้วกันนะครับนะถ้าเป็นรอยตัดแบบนี้ก็จะช่วยให้เราดูง่ายขึ้นนะครับแต่การดูตัวตัดก็ไม่ใช่องค์ประกอบหลักทั้งหมดนะครับต้องพิจารณาจากจุดอื่นด้วยนะครับก็ถือว่าพามาชมเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงที่ยังสามารถสะสมได้อยู่นะครับในเรทราคาพันกว่าบาทนะครับไม่เกิน สองพัน นะครับนะสามารถเช่าเหรียญได้แน่นอนนะครับแถมยังเป็นเหรียญที่จัดสร้างน้อยสร้างแค่ สามพัน เหรียญด้วยนะครับส่วนใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันหน้านะสวัสดีครับ